เฮ้ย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 

เฮ้ยโอ้ยเฮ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 ้ยยเฮ้้ยเฮ้ยเฮ้ยยเเฮ้ยเฮ้ย้ยเเฮ้ยเฮ้ยย้ยเฮ้ยเยเเฮ้ยเฮ้ย

we see ya! <sighs> see ya! ต้องให้รออีกนานนี่เนี่ย